ดีมาก เจ้าทั้งสามจงลงไปปฏิบัติงานให้สำเร็จนะ
ว้าย ได้โปรดเมตตา อย่าทำอะไรข้าเลยนะ สงสารข้าเถอะ ป่านนี้ลูกของข้าคงจะหิวนมและคอยข้าอยู่ โปรดหลีกทางให้ข้ากลับไปหาลูกเถอะนะ ข้าไหว้ล่ะ เอายังไงดีล่ะพวกเราข้าสงสารพระนางเหลือเกิน
ข้าว่าป่านนี้ชูชกคงพาสองกุมารไปแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะมามัวขวางทางอยู่ทำไม ไปไปไปกลับกันได้แล้ว แก้วกันหา พ่อชาลี แม่กลับมาถึงแล้ว ลูกอยู่ที่ไหน ยายมิมาเล่า แม่กันหา พ่อชาลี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  นั่น รอยเท้าพ่อชาลี นี่ก็รอยเท้าแม่กันหายังแลเห็น ทั้งกรวดทรายลายเล่นเป็นกองกอง สิ่งของทั้งนี้เป็นเครื่องเล่นยังเห็นอยู่ แต่ลูกรักของแม่ทั้งคู่ไปอยู่ไหนไม่เห็นเลย กันหา ชาลี กันหา ชาลี ออกมาหาแม่สิลูก ได้โปรดเถิดเจ้าค่ะ ลูกกันหาชาลี ที่มัทรีขอประทานฝากไว้ให้ช่วยดู ขณะนี้อยู่ที่ไหนเจ้าคะ อานิจาเอ๋ย วาสนามัทรีนี้สิ้นแล้ว พระทูลกระหม่อมแก้วจึงชิงชังไม่นำพา ทั้งลูกรักทั้งแก้วตาก็หายไป อกเอ๋ยจะอยู่ไงให้ทนเวทนา
ก็เมื่อเช้าเจ้าจะเข้าป่า น่าสงสาร ปานประหนึ่งว่าจะไปไม่ได้ ทำร้องไห้ฝากลูกแล้ว ครั้นคลาดแคล้วเคลื่อนคล้อยเข้าสู่ดง เหมือนว่าจะหลงลืมลูกสละผัว ต่อมืดมัวสิ จึงมา ทำเป็นบีบน้ำตาว่าลูกหาย ใครจะไปรู้แยบคาหญิง ถ้าแม้เจ้าอาลัยลูกจริงคงรีบวิ่งกลับมาแต่ตะวันไม่ทันร้อน
ได้โปรดเถิดเจ้าค่ะ ขอพระอย่าได้ทรงถือโทษโกรธมาสี ที่กลับมาเวลาค่ำนี้ เพราะเป็นกะลีเกิดขึ้นในภายวัน ขอพระองค์ทรงยกโทษทันให้มาสี โปรดบอกว่าลูกกันหาชาลี อยู่ที่ไหนเพคะ โอ้ ทูลกระหม่อมแก้ว ไม่ทรงโปรดมาสีแล้วหรือเจ้าคะ กันหา ชาลี กันหา ชาลี กันหา ชาลี ลูกเอ๋ย สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับ ก็จะกลิ้งกลับเกลือกลัว ทั้งนกหกก็จะงัวเงียเงียบเหงาทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเสสัง เสาะแสวงหาทุกแห่งห้องหิมเวท เห็นสุดสายในเนตรที่แม่จะตามไปแลงแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาบฟังสำเนียง กันหา ชาลี กันหา ชาลี สุดละเสียงที่แม่จะร่ำเรียกที่ไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่ จะเยื่องย่างยกย่องลงเหยียบดิน เห็นสุดสิ้น สุดปัญญา สุดจะหา สุดคน เห็นสุดคิด กันหา ชาลี กันหา ชาลี พระ พระ พระคุณเจ้า